อ้าว เฮ้ย พี่ชายมาแล้ววะ พอดีแบบ เฮ้ย กูว่าอะไรอ่ะ ตอนกูค้นหาเกมแรกๆอ่ะแม่งเป็นแบบ Shape of You อะจ้า เป็นไงบ้าง หาอะไร moment วะ จริง <laughs> Is that real chat? <laughs> Real ใช่โหลดใน Steam เป็นเวอร์ชัน demo นะ ไม่ใช่ prologue นะ เพราะว่า prologue มันไม่รองรับอันนี้แล้ว ไม่รองรับ multiplayer แล้ว ไม่เยอะไม่เยอะ กูว่าเล่นหนุกดีนะ แบบว่า it's a fucking เอ่อ roguelite and เอ่อ หลายอย่าง ไม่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  deck builder roguelite อาร์ พี จี พอดีช่วงนี้อยู่ๆก็อยากเล่นเอ อาร์ พี จี แต่ว่าไม่อยากเล่น อาร์ พี จี ที่มันแบบดูดเวลาขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้แม่งไม่มีเวลาแล้ว ไอ้เหี้ย อะไรนะ ไม่หมายถึงไอ้ไอ้ตัวปล่อยอะตัวปล่อยมันต้อง ห้าจี ด้วยไง เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวกู ลดลดเสียงเกมกัน อืม ไม่เป็นไรหรอกมัน เออเดี๋ยวจ่ายให้สามร้อยเองเออ เพิ่งเพิ่งได้ตังค์มารายอาทิตย์นี้ ไอ้จูมันจะมาเล่นด้วยแต่ไม่รู้มันจะมาตอนไหน ลองลองปิดเปิดใหม่ลองดู พัตเตอร์มันยังไม่กลับ ลองดู ปิดเปิดใหม่ล้านก็รอบแล้ว
ที่มันกดชัด
เป็น เป็นแม่งทุกอย่างตอนนี้
กดชัตดาวน์แล้วแม่งก็ แม่ง
โอ้ย
ก็จะทำมาเพื่อที่ต้องการแต่
ใช่ อันใหญ่ไหมเหรอ ถ้าถามขนาดของเขาก็มันก็ไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอะ คือขนาดมันไม่ได้ใหญ่จนเวอร์อะเก็ตปะ ขนาดกลางอะ ไอ้อะ เขาเรียกว่า talking while ULTRAKILL อะ ไปแอดไว้ที่เราเคยเคลมไอ้อะไรวะ แรมไว้อะเอออันนั้นแหละเพราะว่าเขาจะได้ เขาจะได้ดูด้วยว่าแรมมันเป็นแรมแบบไหนเผื่อเขาจะสามารถมีอภิสิทธิ์ในการใช้ <laughs> ไหนๆช่องมันก็ว่างแล้วอะ โอ้โห คอมระเบิดตูมเลยเมื่อกี้ ผิดด้าน เฮ้ยมันยังไม่ตุยเย่นี่หว่า น่ากลัวมากมาย โอ้ย เสือก เฮ้ยใจเย็น ว้าว What? เฮ้ยเว้นพามวะ โอ้ยเด็กเทวดา โอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะจะผ่านด่านนี้ตอนที่แบบบ่นบ่นเล่นๆระหว่างคุยกับเพื่อนอะ งงเลยนะ ตอนมีสมาธินี้คือแบบไม่ผ่านสักที แต่แบบนี้คือยังไง ว้าว เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ยเดี๋ยวความชาร์จเกิน ว้าว เฮ้ย ผ่านไอ้เหี้ย ได้คลิปแล้ว ผ่าน เฮ้ยไอ้เหี้ย not a joke อ่ะแบบคุยเล่นคุยเล่นเล่นเล่นแม่งแบบ ผ่านไอตอนไหนที่กูมีสมาธิแบบใส่หูฟังเล่นเกมจดจ่อก็คือแบบ ไม่ผ่าน งงว่ะ แต่ว่า แบบมันมันไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรวะมันไม่ได้สวยขนาดนั้นอะ